ใช้แทนมือถือได้เลยกับหูฟังราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีหน้าจอ แอล อี ดี Touch Screen ได้ กดรับสายโทรออกได้ แบตอึดข้ามวันใช้งานได้ยาวนาน ขอแนะนำหูฟังบลูทูธยี่ห้อ Basspro Smart Mini หูฟังแบบ In-ear ที่มีหน้าจอ Touch Screen ในตัว ฟังก์ชันครบ ในราคาที่เท่าเดิม ล้ำหน้ากว่าด้วยหน้าจอ Touch Screen ที่รุ่นแพงๆไม่มี ไม่ต้องลำบากหยิบมือถือมาเปลี่ยนเพลง แค่มีจอกดง่ายสะกดทุกสายตา Basspro Smart Mini มาพร้อมกับโหมดตัดเสียงถึง สาม แบบ ไมค์ชัดช่วยให้เสียงสนทนาได้ชัดเจน ตัวเคสหูฟังสามารถกดโทรออกได้ รับสายได้ ไม่ต้องหยิบมือถือให้ยุ่งยาก Basspro Smart Mini ใช้ได้กับทั้ง iOS และ Android เหมาะกับการดูหนัง ฟังเพลง และเล่นเกม หูฟังของเราการันตีด้วยรีวิว ห้า ดาว ตรงปกแกะกล่องก่อนได้ สั่งวันนี้ได้รับใน สอง วัน ปลอดภัยแน่นอนค่ะ Basspro Smart Mini เคสจอใหญ่ ดีไซน์สวย อุปกรณ์ครบครัน เพียงเชื่อมต่อบลูทูธเพียงเท่านี้ก็ใช้งานได้แล้ว และยังมีไมค์มาถึง หก ตัว ช่วยให้เสียงสนทนาชัดเจน Basspro Smart Mini สามารถกดรับสายได้ทั้งที่ตัวหูฟังและตัวเคส เพิ่มเสียงลดเสียง กดเปลี่ยนเพลง Play pause ได้เลยไม่ต้องกดที่มือถือ มากไปกว่านั้น Basspro Smart Mini มาพร้อมกับระบบตัดเสียงถึง สาม โหมด ไม่ว่าจะเป็น Normal Mode เอ เอ็น ซี Mode และ Transparency Mode Basspro Smart Mini บอกถึงสถานะแบตเตอรี่ของตัวหูฟังและเคสได้ พร้อมระบบหาหูฟังใช้งานได้ต่อเนื่อง ห้า ชั่วโมง มีโหมดเปลี่ยนคาแรคเตอร์เพลง และยังเปลี่ยนวอลเปเปอร์สร้างสีสันเพิ่มความสนุกได้อีกด้วย สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหูฟังบลูทูธยี่ห้อ Basspro Smart Mini ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งวันนี้ได้รับสินค้าใน สอง วัน ส่งฟรี เก็บปลายทาง เพราะหูฟังที่ดีต้องมี Basspro